เมื่อเศรษฐินีผู้มั่งคั่งตัดสินใจทดสอบหัวใจของเด็กชายยากไร้ด้วยการปล่อยให้เขาเผชิญ ความหิว แต่สิ่งที่เด็กคนนั้นทำกลับทำให้ทั้งหมู่บ้านอึ้ง ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เด็กหญิงวัยเพียง 12 ปีชื่อมีนาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบผู้คนต่างรู้จักเธอในฐานะเด็กสดใสร่าเริงชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ และมักส่งยิ้มหวานให้ทุกคนที่ผ่านไปมา รอยยิ้มของมีนากลายเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กับชาวบ้าน แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าภายใต้รอยยิ้มนั้นกำลังซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัว วันหนึ่งข่าวแพร่สะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้านเมื่อคุณครูในโรงเรียนพบว่ามีนาเริ่มมีอาการผิดปกติท้องของเธอขยายขึ้นอย่างชัดเจนทั้งที่เธอยังเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ เมื่อเรื่องถูกเปิดเผยทุกคนต่างตกตะลึงไม่อยากเชื่อสายตาว่าเด็กหญิงวัย 12 จะตั้งครรภ์ได้จริง เสียงซุบซิบดังไปทั่วตลาดร้านขายของชำวัดและแม้แต่ลานกลางหมู่บ้านบางคนกล่าวหาว่าเป็นเพราะครอบครัวเลี้ยงดูไม่ดีบางคนสงสัยว่าอาจมีคนในหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องทุกสายตาเริ่มจับจ้องไปที่บ้านของมีนาแม่ของเธอร้องไห้ทุกคืนส่วนพ่อก็เอาแต่เงียบไม่ตอบคำถามใดๆของชาวบ้านความกดดันในครอบครัวทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด คืนหนึ่งมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้ยินเสียงร้องไห้ของมีนาดังลอดออกมาจากบ้านทุกคำสะอื้นเหมือนเป็นการตะโกนบอกความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดความลับดำมืดที่อยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเธอกำลังจะถูกเปิดโปง เสียงสะอื้นของมีนาในคืนนั้นไม่ใช่เพียงแค่เสียงร้องของเด็กหญิงที่เจ็บปวดแต่มันเหมือนกับการร้องขอความช่วยเหลือที่ไม่มีใครได้ยินจริงๆ เพื่อนบ้านที่บังเอิญผ่านมาได้ยินพยายามบอกต่อให้ผู้ใหญ่บ้านรู้แต่ก็ถูกห้ามไว้ด้วยคำพูดว่าอย่าไปยุ่งเรื่องในครอบครัวเขา กระแสข่าวยิ่งลือหนักขึ้นเรื่อยๆ บางคนเริ่มเชื่อว่าเบื้องหลังทั้งหมดอาจเกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดของมีนา เพราะเด็กหญิงไม่เคยออกไปไหนไกลจากหมู่บ้านและไม่เคยติดต่อใครแปลกหน้าคำถามเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน ใครคือคนที่ทำให้ชีวิตของเด็กอายุเพียง 12 ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล แม่ของมีนาทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอลุกขึ้นมาเล่าให้คนสนิทฟังด้วยน้ำตาไหลอาบแก้มความจริงที่เธอพูดออกมาเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจของทุกคน มีนาไม่ได้ยิ้มเพราะความสุขแต่ยิ้มเพื่อซ่อนความเจ็บปวด เธอพูดเพียงเท่านั้นก่อนที่เสียงสะอื้นจะดังกลบทุกคำ ความลับที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของมีนากำลังค่อยๆถูกเปิดเผยทีละน้อย ไม่นานหลังจากแม่ของมีนาเผยความจริงบางส่วนออกมาผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกประชุมลับกับผู้อาวุโสในหมู่บ้านทุกคนต่างมานั่งล้อมวงใต้ศาลากลางเสียงลมพัดแผ่วๆแต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก แม่ของมีนามือสั่นน้ำตาคลอเธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนว่าคนที่ทำร้ายลูกฉันไม่ใช่คนนอกแต่เป็นคนที่ทุกคนเคารพไว้ใจคำพูดนั้นทำให้ทุกสายตาหันมามองกันด้วยความตกใจความเงียบครอบคลุมไปทั่วบริเวณ ชื่อหนึ่งถูกเอ่ยขึ้นมา และนั่นคือคนที่ไม่มีใครคาดคิดเขาเป็นคนที่ชาวบ้านเชื่อถือมาตลอดเป็นคนที่คอยช่วยเหลือทุกครอบครัวในยามลำบากเป็นคนที่ทุกคนทักทายด้วยรอยยิ้มเมื่อเดินผ่านแต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นเขากลับเป็นปีศาจที่พรากความไร้เดียงสาของเด็กหญิงวัยเพียง 12 ปีไปตลอดกาล มีนานั่งกอดเข่ามุมห้องดวงตาของเธอสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับความกลัวเธอไม่พูดอะไรสักคำแต่หยดน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นคำตอบที่โหดร้ายยิ่งกว่าคำพูดใดๆทุกคนในที่ประชุมเหมือนถูกฟ้าผ่า ความจริงที่ไม่อยากเชื่อกลับยืนเด่นอยู่ตรงหน้า ชาวบ้านเริ่มส่งเสียงโวยวายบ้างร้องไห้บ้างตะโกนถามว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ในหมู่บ้านที่เงียบสงบแห่งนี้ความโกรธเกรี้ยวแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวเพราะนี่ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมของครอบครัวเดียว แต่มันคือความมืดที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางผู้คนทั้งหมู่บ้านมาโดยตลอด เสียงโวยวายในศาลากลางหมู่บ้านดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้ใหญ่บางคนทุบโต๊ะด้วยความโกรธบางคนตะโกนถามหาความยุติธรรมขณะที่บางคนยังไม่อยากเชื่อว่าคนที่เคยเป็นที่พึ่งพาของหมู่บ้านจะกลายเป็นคนร้ายในคราบคนดี แม่ของมีนาสะอื้นหนักขึ้นเธอกำเสื้อแน่นจนสั่นไปทั้งตัวก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่าลูกฉันเก็บความลับนี้ไว้มานานทุกครั้งที่ยิ้ม เธอกำลังซ่อนความกลัวที่ไม่อาจพูดออกมาได้คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น ผู้ใหญ่บ้านพยายามควบคุมสถานการณ์เขาสั่งให้ลูกบ้านทุกคนอยู่ในความสงบและประกาศว่าจะต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีแต่ก่อนที่ใครจะทำอะไรเสียงกรีดร้องของมีนาดังขึ้นจากมุมห้องเธอสั่นไปทั้งตัวดวงตาเบิกกว้างและพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วๆว่าเขามาที่บ้านฉันอีกแล้ว บรรยากาศในศาลากลายเป็นความโกลาหลทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความตกใจข้างนอกศาลาเสียงฝีเท้าหนักๆเดินใกล้เข้ามาราวกับเงามืดกำลังจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงต่อหน้าทุกสายตาเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามาทำให้ทั้งศาลากลายเป็นความเงียบทุกคนหยุดหายใจเหมือนกำลังรอให้ปีศาจในเงามืดปรากฏตัวออกมาประตูไม้เก่าถูกผลักเปิดอย่างแรงจนเกิดเสียงดังสนั่นผู้ชายวัยกลางคนในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนเก่าๆเดินเข้ามาเขาคือลุงประเสริฐคนที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพและไม่เคยมีใครสงสัยแม้แต่น้อยว่าเขาจะเป็นต้นเหตุของฝันร้ายครั้งนี้ สายตาของชาวบ้านทุกคู่จับจ้องไปที่เขาบางคนร้องไห้ออกมาบางคนสั่นด้วยความโกรธลุงประเสริฐยิ้มบางๆเหมือนคนที่ไม่รู้สึกรู้สาเขาเอ่ยเสียงเรียบว่าพวกเธอกำลังเข้าใจผิดเด็กคนนั้นแค่โกหกคำพูดนั้นเหมือนเชื้อไฟที่จุดความโกรธของชาวบ้านให้ลุกโชน มีนากรีดร้องทั้งน้ำตาเธอส่ายหน้าแรงๆแล้วพูดด้วยเสียงสั่นเครือหนูไม่ได้โกหกหนูเจ็บทุกคืนที่เขาเข้ามาหนูพยายามยิ้มให้ทุกคนเห็นเพื่อไม่ให้ใครสงสัยแต่ในใจหนูร้องไห้ตลอดเวลาเสียงของเด็กหญิงวัย12ดังสะท้อนก้องไปทั่วศาลารอยยิ้มที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสดใสบัดนี้กลายเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทรมานแม่ของมีนาทรุดลงกับพื้นร้องไห้แทบขาดใจขณะที่ชาวบ้านบางส่วนตะโกนเรียกร้องให้จับลุงประเสริฐส่งตำรวจทันทีความโกรธความตกใจและความรู้สึกถูกหักหลังผสมปนเปกันจนแทบระเบิดออกมาลุงประเสริฐเริ่มมีสีหน้าตื่นตระหนกเขามองไปรอบๆเหมือนหาทางหนีแต่ผู้ใหญ่บ้านก้าวขึ้นมาขวางทางไว้น้ำเสียงหนักแน่นของเขาประกาศว่าความจริงไม่อาจซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มได้อีกต่อไปวันนี้ทั้งหมู่บ้านจะต้องได้รับความยุติธรรมเสียงโทรศัพท์ถูกยกขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกเรียกเข้ามาไม่นานหลังจากนั้นเสียงไซเรนดังแว่วจากไกลๆจนใกล้เข้ามาผู้คนในหมู่บ้านออกมายืนเรียงรายรอบศาลาทุกสายตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและน้ำตาเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงลุงประเสริฐถูกใส่กุญแจมือทันทีเขาพยายามดิ้นแต่ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยชาวบ้านบางคนถึงกับตะโกนสาปแช่งชื่อเขามีนามองภาพนั้นทั้งน้ำตาเธอยังคงสั่นแต่ในแววตาเริ่มมีแสงแห่งความหวังเล็กๆปรากฏขึ้น คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไม่เงียบสงบอีกต่อไปทุกบ้านพูดถึงเรื่องราวของมีนารอยยิ้มของเด็กหญิงวัย 12 ที่เคยเป็นเพียงความสดใสถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเป็นหน้ากากที่ใช้ปกปิดบาดแผลลึกในใจแม้บาดแผลนั้นจะไม่มีวันหายไปง่ายๆ แต่การเปิดเผยความจริงก็เป็นก้าวแรกของการเยียวยา และนี่คือบทเรียนที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านตระหนักว่า รอยยิ้มที่เราเห็นไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเสมอไปหลังจากวันที่ลุงประเสริฐถูกจับกุมหมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับกลายเป็นที่ที่มีแต่ความเงียบทุกซอกทุกมุมยังคงสะท้อนคำถามในใจของผู้คน พวกเขาไว้ใจผิดพลาดมาได้นานแค่ไหน ผู้ชายที่เคยช่วยงานวัดแจกของงานบุญและนั่งหัวเราะกับชาวบ้านรอบวงเล่าแท้จริงแล้วเป็นปีศาจที่ปลอมตัวมาในคราบคนดี มีนาในวัยเพียง 12 ยังคงนั่งเงียบอยู่ที่บ้านน้ำตาของเธอไม่ได้ไหลออกมาอย่างเดิมอีกต่อไปแต่แววตายังคงสะท้อนความหวาดกลัวทุกครั้งที่ประตูบ้านเปิดเธอมักสะดุ้งเหมือนกลัวว่าใครบางคนจะเข้ามาแม้ตำรวจจะพาตัวคนร้ายออกไปแล้ว แต่เงาของความทรงจำกลับยังติดตามไม่ยอมปล่อย แม่ของมีนาพยายามประคองลูกสาวอย่างสุดกำลังเธอเล่าให้เพื่อนบ้านฟังทั้งน้ำตาว่าหลายครั้งที่เธอเห็นลูกสาวนั่งยิ้มอยู่คนเดียวเธอเคยคิดว่าลูกยังเป็นเด็กสดใสแต่แท้จริงแล้วรอยยิ้มนั้นคือกำแพงที่ลูกสร้างขึ้นเพื่อปกปิดบาดแผลข้างในใจไม่มีใครทันสังเกตเพราะทุกคนเชื่อว่ารอยยิ้มหมายถึงความสุข ชาวบ้านหลายคนเริ่มสำนึกพวกเขาจำได้ว่ามีนามักหลบสายตาเวลาเจอลุงประเสริฐหรือไม่ก็รีบเดินหนีแต่ไม่มีใครเอะใจเลยสักครั้งบางคนรู้สึกผิดที่เคยตำหนิครอบครัวของเธอโดยไม่ฟังเหตุผลความรู้สึกนั้นกัดกินหัวใจจนบางคนถึงกับร้องไห้ออกมา ผู้ใหญ่บ้านประกาศกลางลานว่าหมู่บ้านนี้จะต้องไม่เพิกเฉยอีกต่อไปทุกคนต้องช่วยกันปกป้องเด็กๆ ต้องฟังเสียงเงียบๆที่อาจกำลังร้องขอความช่วยเหลือเขาสั่งให้มีการจัดเวรยามเฝ้าดูแลครอบครัวที่อ่อนแอและสร้างพื้นที่ให้เด็กๆ ได้พูดออกมาอย่างปลอดภัย คืนนั้นมีนานอนอยู่บนเตียงแม่ลูบผมเบาๆแล้วกระซิบว่าหนูไม่ต้องยิ้มเพื่อซ่อนความเจ็บปวดอีกแล้วนะคำพูดนั้นทำให้หัวใจเล็กๆของเด็กหญิงสั่นไหวน้ำตาเอ่อคลอแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่ค่อยๆล้างเอาความกลัวออกไป ภายนอกหน้าต่างดวงจันทร์ส่องแสงสีเงินลงมาเหนือหมู่บ้านมันไม่ได้สว่างไสวไปทุกมุมแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าแม้ในความมืดก็ยังมีแสงเล็กๆคอยนำทางความลับมืดที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของมีนาได้ถูกเปิดเผยแล้วและมันจะกลายเป็นบทเรียนที่ชาวบ้านจะไม่มีวันลืม เพราะบางครั้งรอยยิ้มก็อาจซ่อนเสียงร้องที่ดังที่สุดในหัวใจหลายสัปดาห์ผ่านไปหลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจหมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาแต่ความทรงจำอันมืดมิดยังคงฝังลึกในใจของทุกคนโดยเฉพาะมีนาเด็กหญิงวัย 12 ที่ต้องเผชิญกับโลกที่โหดร้ายเกินกว่าที่เธอควรจะเจอในวัยนี้ ทุกเช้าเธอยังคงเดินไปโรงเรียนแต่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพื่อนๆบางคนมองเธอด้วยความสงสารบางคนก็ยังไม่เข้าใจและถามคำถามที่ทำให้เธอเจ็บปวดครูใหญ่ประกาศชัดเจนว่าจะต้องให้การปกป้องและช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่โรงเรียนจัดนักจิตวิทยามาพูดคุยกับเธอเพื่อค่อยๆเยียวยาบาดแผลในใจ แม่ของมีนาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกกลับมายืนได้อีกครั้งเธอไม่ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวในยามค่ำคืนอีกต่อไปบางครั้งก็เล่านิทานให้ฟังก่อนนอนบางครั้งก็เพียงแค่นั่งเงียบๆข้างๆเพื่อบอกลูกสาวว่าแม่อยู่ตรงนี้นะแม้คำพูดสั้นๆแต่กลับเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ชาวบ้านเองก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่เคยเฉยชาตอนนี้พวกเขาเรียนรู้ที่จะสังเกตสอบถามและใส่ใจเด็กๆมากขึ้นกลายเป็นบทเรียนที่สอนว่ารอยยิ้มไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสุขเสมอไปบางครั้งมันอาจเป็นหน้ากากที่ซ่อนเสียงร้องไห้เอาไว้คืนหนึ่งมีนานั่งมองพระจันทร์จากหน้าต่างเธอกอดตุ๊กตาตัวเก่าแน่นดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวเริ่มมีแววแห่งความหวังเล็กๆเธอหันไปบอกแม่ว่าหนูอยากไปโรงเรียนต่อหนูอยากมีอนาคตที่ดีคำพูดนั้นทำให้แม่ยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้ว่าลูกสาวกำลังค่อยๆเดินออกจากเงามืดทีละก้าวในอีกด้านหนึ่งลุงประเสริฐยังคงถูกคุมขังเพื่อรอการตัดสินจากศาลข่าวเรื่องของเขาถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ผู้คนทั้งอำเภอรู้สึกตกตะลึงหลายคนที่เคยเคารพกลับออกมาประณามไม่มีใครยกย่องอีกต่อไปเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มปลอมๆเมื่อเวลาผ่านไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เริ่มมีรอยยิ้มกลับคืนมาอีกครั้งแต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่หลอกตาหากเป็นรอยยิ้มที่มาจากความจริงใจมีนาค่อยๆฟื้นตัวเธออาจยังไม่ลืมฝันร้ายที่เจอแต่เธอกำลังเรียนรู้ว่าความมืดไม่อาจปิดกั้นอนาคตได้ตลอดไป เรื่องราวของเด็กหญิงวัย 12 คนนี้จึงไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรมแต่เป็นเสียงเตือนให้ทั้งสังคมตื่นรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มอาจมีบาดแผลลึกซ่อนอยู่และเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องมองให้ลึกกว่านั้นเพื่อปกป้องความไร้เดียงสาที่ไม่ควรถูกพรากไปตั้งแต่ยังเด็กหลายเดือนผ่านไปชีวิตในหมู่บ้านค่อยๆกลับสู่ความสงบแต่ร่องรอยของเหตุการณ์ยังคงหลอกหลอนอยู่ในใจผู้คนเด็กหญิงมีนาที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเงาของความเจ็บปวดเริ่มค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่เด็กวัยเธอควรจะมีทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกและกลิ่นข้าวสุกจากครัวแม่ของเธอไม่เคยปล่อยให้ลูกอยู่ตามลำพังอีกเลยแม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังยิ้มให้ลูกและย้ำเสมอว่าหนูไม่ได้อยู่คนเดียวคำพูดนั้นกลายเป็นกำลังใจที่คอยผลักดันให้มีนาก้าวเดินต่อไป ที่โรงเรียนครูและเพื่อนๆเริ่มเข้าใจมากขึ้นพวกเขาไม่ถามคำถามที่บาดใจแต่เลือกที่จะอยู่ข้างๆเล่นและหัวเราะด้วยกันตามประสาเด็กแม้บางครั้งมีนาจะยังเงียบแต่เสียงหัวเราะเล็กๆของเธอก็ค่อยๆกลับมาเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานท่ามกลางฤดูหนาว ในหมู่บ้านเองผู้ใหญ่บ้านจัดประชุมทุกเดือนเพื่อพูดคุยเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆทุกครอบครัวได้รับการสอนให้สังเกตพฤติกรรมลูกหลานอย่างใกล้ชิดความเงียบที่เคยเป็นกำแพงปิดบังความจริงถูกทำลายลงทุกคนเริ่มตระหนักว่าเสียงเล็กๆของเด็กก็สำคัญไม่แพ้เสียงของผู้ใหญ่ ลุงประเสริฐยังคงอยู่ในเรือนจำเพื่อรอคำพิพากษาข่าวการจับกุมของเขากลายเป็นตัวอย่างที่ถูกเล่าขานไปไกลผู้คนในอำเภอใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าตัดสินใครจากเพียงรอยยิ้มเพราะไม่มีใครรู้ว่าข้างหลังรอยยิ้มอาจซ่อนอะไรไว้ มีนามักเขียนบันทึกในสมุดเล่มเล็กๆที่แม่ซื้อให้ทุกหน้ามีรอยลายมือสั่นๆแต่เต็มไปด้วยความหวังเธอเขียนถึงความฝันอยากเป็นครูอยากช่วยเด็กๆคนอื่นไม่ให้ต้องเผชิญกับความมืดเหมือนเธอเวลาแม่แอบอ่านก็ถึงกับร้องไห้เพราะเห็นได้ว่าลูกสาวยังไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา คืนหนึ่งหลังจากเหนื่อยมาทั้งวันมีนามองพระจันทร์แล้วกระซิบเบาๆว่าหนูจะไม่ยอมให้รอยยิ้มของหนูกลายเป็นหน้ากากอีกต่อไปน้ำตาเอ่อคลอแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เพราะความกล้าที่กำลังเติบโตในใจ ชาวบ้านที่เคยเมินเฉยตอนนี้กลับกลายเป็นเกราะป้องกันให้เธอพวกเขาช่วยกันจับตาดูช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยรอยยิ้มที่กลับคืนมาบนใบหน้าของมีนาจึงไม่ใช่รอยยิ้มหลอกลวงอีกต่อไปแต่เป็นรอยยิ้มจริงแท้ที่ออกมาจากหัวใจ เรื่องราวของเด็กหญิงวัย 12 จึงกลายเป็นตำนานในหมู่บ้านไม่ใช่เพียงเพราะความโศกเศร้าแต่เพราะมันได้เปลี่ยนวิธีคิดของทุกคนทำให้ผู้ใหญ่เริ่มฟังเด็กทำให้สังคมเล็กๆนี้เรียนรู้ที่จะไม่เพิกเฉยต่อสัญญาณของความทุกข์และทำให้มีนากลายเป็นแสงเล็กๆที่คอยส่องทางในความมืด ฤดูฝนเวียนกลับมาอีกครั้งเสียงฝนโปรยปรายลงบนหลังคาสังกะสีของบ้านเล็กๆที่มีนาอาศัยอยู่กลิ่นดินเปียกชุ่มพัดเข้ามาพร้อมกับลมเย็นๆเธอนั่งมองละอองฝนที่เกาะบนหน้าต่างดวงตาไม่ได้มีความหวาดกลัวเหมือนก่อนอีกแล้วแม้บาดแผลในใจยังคงอยู่ แต่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันและใช้มันเป็นพลังผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า แม่ของมีนายังเป็นกำลังสำคัญที่ไม่เคยปล่อยมือทุกวันหลังเลิกงานเธอจะนั่งทำอาหารกับลูกสาวบางครั้งก็หัวเราะกับเรื่องเล็กๆอย่างการหุงข้าวไม่หรือสุนัขที่วิ่งมาคาบรองเท้าไปความสุขเล็กๆเหล่านี้ค่อยๆเติมเต็มรอยแตกในหัวใจที่เคยเจ็บปวด ที่โรงเรียนครูใหญ่จัดโครงการใหม่ชื่อว่าฟังเสียงหัวใจเด็กเชิญนักจิตวิทยาและอาสาสมัครมาให้คำปรึกษาเด็กๆได้พูดคุยถึงความรู้สึกความฝันและความกลัวโดยไม่ต้องอายมีนากล้าพูดบ้างทีละน้อยเธอเล่าเรื่องในอดีตไม่หมดแต่เพียงพอให้คนรอบข้างเข้าใจว่าเบื้องหลังรอยยิ้มบางครั้งอาจมีน้ำตาซ่อนอยู่ ในหมู่บ้านเองผู้คนเริ่มสร้างกฎใหม่ทุกบ้านต้องร่วมกันสอดส่องดูแลเด็กๆและหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจะต้องรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านทันทีบทเรียนที่เจ็บปวดจากเรื่องของมีนาทำให้ทุกคนตื่นรู้พวกเขาไม่อยากเห็นโศกนาฏกรรมซ้ำรอยอีก ข่าวของลุงประเสริฐยังคงเป็นที่พูดถึงศาลได้นัดวันตัดสินคดีเสียงกระซิบกระซาบในตลาดและวัดยังคงดังไม่ขาดหายเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายที่ไม่มีใครให้อภัยอีกต่อไปเด็กๆในหมู่บ้านถูกสอนให้ระวังตัวและผู้ใหญ่ถูกสอนให้ไม่มองข้ามสัญญาณเล็กๆคืนหนึ่งหลังจากฝนหยุดตกมีนานั่งเขียนบันทึกในสมุดเล่มเก่าเธอเขียนว่าหนูอยากเป็นครูเพราะครูจะได้ปกป้องเด็กๆให้ไม่ต้องร้องไห้เหมือนหนูลายมือที่สั่นไหวบ่งบอกถึงความตั้งใจจริงน้ำตาเล็กๆหยดลงบนหน้ากระดาษแต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์หากเป็นน้ำตาแห่งความหวัง แม่เดินเข้ามาอ่านบันทึกนั้นเธอกอดลูกแน่นแล้วกระซิบว่าแม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุดมีนายิ้มออกมารอยยิ้มที่แท้จริงไม่ใช่หน้ากากไม่ใช่การซ่อนความเจ็บปวดแต่เป็นรอยยิ้มจากหัวใจที่ค่อยๆฟื้นฟู เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆนี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่กับมีนาแต่กับทุกครอบครัวพวกเขาใส่ใจลูกหลานมากขึ้นรู้จักถามรู้จักฟังและไม่ปล่อยให้ความเงียบกลืนกินเสียงเล็กๆที่อาจกำลังร้องขอความช่วยเหลือ รอยยิ้มของมีนาที่กลับคืนมาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของหมู่บ้านสัญลักษณ์แห่งความจริงใจความเข้มแข็งและการฟื้นตัวจากความมืดมิดดวงอาทิตย์ยามเช้าสาดแสงลงบนทุ่งนาหมู่บ้านเล็กๆดูเงียบสงบกว่าที่เคยเป็นผู้คนเริ่มกลับไปใช้ชีวิตปกติแต่ไม่มีใครลืมบทเรียนที่ได้รับจากเรื่องของมีนาทุกครั้งที่เสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นทุกสายตาจะหันไปมองด้วยความอ่อนโยนมากกว่าเดิมพวกเขาเรียนรู้แล้วว่ารอยยิ้มเล็กๆอาจซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้เสมอ มีนาใช้เวลาอยู่กับหนังสือมากขึ้นเธอไปโรงเรียนทุกวันแม้ยังเจอคำซุบซิบจากบางคนแต่หัวใจเธอแข็งแรงกว่าที่เคยครูและเพื่อนสนิทคอยอยู่เคียงข้างทำให้เธอก้าวผ่านคำพูดร้ายๆได้อย่างสง่างามยามพักกลางวันเธอมักนั่งใต้ต้นมะขามเขียนบันทึกเกี่ยวกับความฝันและอนาคตที่เธออยากสร้าง ในบันทึกมีนาเขียนว่าอดีตอาจทำให้เจ็บแต่หนูจะไม่ยอมให้มันทำลายอนาคตหนูจะเป็นครูเพื่อปกป้องเด็กคนอื่นๆ คำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆที่ได้อ่านหลายคนเริ่มคิดถึงความฝันของตนเองและกล้าที่จะเขียนมันออกมา แม่ของมีนายังคงเป็นกำลังใจสำคัญเธอทำงานหนักแต่ก็ไม่เคยลืมที่จะนั่งกินข้าวกับลูกบางคืนพวกเขาเล่าเรื่องเก่าๆสลับกับเสียงหัวเราะน้ำตายังแอบไหลบ้างแต่ไม่ใช่เพราะสิ้นหวังหากเพราะหัวใจเริ่มเบิกบานอีกครั้ง หมู่บ้านเองก็เปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่บ้านจัดประชุมเดือนละครั้งเพื่อพูดคุยถึงการดูแลเด็กมีการเชิญเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและครูมาสอนเรื่องสิทธิและความปลอดภัยเด็กๆได้เรียนรู้ว่าพวกเขามีสิทธิพูดและปกป้องตัวเองขณะที่ผู้ใหญ่เรียนรู้ที่จะรับฟังโดยไม่ตัดสิน เมื่อถึงวันตัดสินคดีลุงประเสริฐถูกพิพากษาจำคุกเสียงถอนหายใจดังขึ้นพร้อมกันในศาลเหมือนทุกคนปลดปล่อยภาระที่หนักอึ้งออกจากใจแม้ความเจ็บปวดจะไม่หายไปในทันทีแต่ความยุติธรรมได้คืนสู่หมู่บ้านแล้ว มีนากลับบ้านในวันนั้นด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม เธอนั่งเขียนในสมุดว่าวันนี้หนูรู้แล้วว่าความจริงแม้เจ็บปวดแต่ก็ทำให้เราหลุดพ้นจากความมืดคำสั้นๆนั้นทำให้แม่ของเธอยิ้มทั้งน้ำตา คืนหนึ่งหลังจากฝนตกหนักดาวเต็มท้องฟ้ามีนานอนมองดวงดาวแล้วพึมพำว่าหนูจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ความมืดที่เคยกดทับหัวใจเริ่มสลายเหลือเพียงแสงแห่งความหวังที่ส่องนำทางไปยังอนาคต รอยยิ้มของเธอในตอนนี้ไม่ใช่การปิดบัง แต่เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงรอยยิ้มที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านเชื่อมั่นว่าแม้ความมืดจะล้อมรอบแต่แสงเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เสียงไก่ขันดังขึ้นยามเช้าหมู่บ้านเล็กๆที่เคยปกคลุมด้วยความตึงเครียดเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งผู้คนยิ้มให้กันมากขึ้นพ่อแม่หันมาเอาใจใส่ลูกๆมากกว่าเดิมโรงเรียนกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังทุกเช้าเด็กๆจะมารวมตัวกันใต้ธงชาติฟังครูเล่าเรื่องราวที่สอนให้พวกเขากล้าเผชิญความจริงและไม่เก็บความลับที่ทำร้ายหัวใจ มีนากลายเป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนๆเธอแม้ยังตัวเล็กแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเวลาครูถามความฝันเด็กบางคนตอบว่าอยากเป็นหมออยากเป็นทหารแต่มีนาตอบเสียงดังชัดเจนว่าหนูอยากเป็นครูที่ปกป้องเด็กๆคำพูดนั้นทำให้ห้องเรียนเงียบไปชั่วขณะก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือ แม่ของมีนายังคงทำงานหนักในไร่นาแต่ทุกครั้งที่เห็นลูกยิ้มอย่างจริงใจเธอรู้สึกเหมือนได้รับพลังใหม่ไม่มีอะไรมีค่ามากกว่าการได้เห็นลูกสาวค่อยๆเติบโตด้วยหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นแม้แผลในอดีตยังทิ้งร่องรอยแต่ความรักระหว่างแม่ลูกก็ทำให้ทุกอย่างค่อยๆฟื้นคืน ในตลาดผู้คนเริ่มพูดคุยกันด้วยความระมัดระวังมากขึ้นแทนที่จะซุบซิบนินทาเหมือนเมื่อก่อนพวกเขาหันมาถามสารทุกข์สุขดิบกันจริงๆผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสอนให้เราทุกคนรู้ว่าความเงียบอาจฆ่าได้แต่ความใส่ใจช่วยชีวิตคำพูดนี้ถูกเขียนติดไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อเตือนใจทุกคน คืนหนึ่งหมู่บ้านจัดงานเล็กๆ เพื่อให้เด็กๆ แสดงความสามารถมีนาเลือกอ่านบันทึกของเธอบนเวทีเสียงสั่นๆ ของเธอเล่าถึงความฝันที่จะปกป้องเด็กคนอื่นๆ น้ำตาของผู้ฟังไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวหลายคนมองเห็นในเด็กหญิงวัย 12 ปีไม่ใช่เพียงผู้รอดชีวิตแต่คือแสงสว่างที่ส่องทางให้คนอื่นๆ หลังจบการแสดงเพื่อนบ้านหลายคนเดินมาหาแม่ของมีนาบอกว่าจะช่วยดูแลและสนับสนุนอนาคตของเธอบางคนเสนอทุนการศึกษาบางคนบอกว่าจะช่วยสอนพิเศษฟรีหมู่บ้านที่เคยแตกแยกเพราะความลับอันมืดมิด บัดนี้กลับรวมใจกันเพราะความจริงและความหวัง ในค่ำคืนที่ดาวเต็มท้องฟ้ามีนานั่งข้างแม่มองไปบนท้องฟ้าแล้วพูดว่าแม่คะหนูเชื่อว่าถ้าเรากล้าเผชิญความมืดเราก็จะเจอแสงที่ซ่อนอยู่แม่ยิ้มทั้งน้ำตากอดลูกไว้แน่นและบอกว่าหนูคือแสงของแม่ตั้งแต่แรกแล้ว รอยยิ้มของมีนาในคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงรอยยิ้มของเด็กคนหนึ่ง แต่เป็นรอยยิ้มที่เปลี่ยนทั้งหมู่บ้านให้ตื่นจากความมืดและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งลมหนาวพัดผ่านทุ่งนากลิ่นหญ้าแห้งคลุ้งอยู่ในอากาศฤดูใหม่กำลังมาถึงเช่นเดียวกับชีวิตของมีนาที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกทีเธอเดินกลับจากโรงเรียนพร้อมเพื่อนๆถือหนังสือไว้แน่นในมือแววตาเต็มไปด้วยความหวังไม่ใช่ความหวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อน ครูใหญ่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กหญิงคนนี้เขาเรียกเธอไปที่ห้องพักครูแล้วบอกว่ามีนาเธอคือแบบอย่างของความกล้าหาญครูอยากให้เธอช่วยเป็นตัวแทนโรงเรียนในการประกวดเขียนเรียงความระดับจังหวัดมีนาตกใจเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มอย่างมั่นใจและตอบตกลง เมื่อกลับถึงบ้านเธอรีบเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่กอดลูกแน่นน้ำตาไหลด้วยความภูมิใจลูกของแม่เก่งที่สุดไม่ว่าโลกจะพูดอย่างไรแม่ก็จะยืนข้างลูกเสมอคำพูดนั้นเป็นเหมือนพลังที่เติมเต็มหัวใจของมีนา คืนวันต่อมาเธอนั่งเขียนเรียงความใต้แสงตะเกียงเนื้อหาไม่ได้เล่าความทุกข์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวแต่เธอเขียนถึงความหวังการให้อภัยและการเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านที่เรียนรู้จะปกป้องเด็กๆทุกถ้อยคำมาจากใจจริงและทุกประโยคเปื้อนด้วยน้ำตาแห่งความกล้า วันประกวดมาถึงมีนาขึ้นเวทีต่อหน้าผู้คนมากมายเธออ่านเรียงความด้วยเสียงชัดเจนทุกคนเงียบฟังด้วยหัวใจที่สั่นสะเทือนบางคนหลับตาบางคนหลั่งน้ำตาเมื่อเธออ่านจบเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วหอประชุมคณะกรรมการมอบรางวัลชนะเลิศให้เธอพร้อมคำชมว่าเธอไม่ใช่เพียงนักเขียนแต่เป็นแสงสว่างของคนรุ่นใหม่ ข่าวชัยชนะของมีนาแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านเพื่อนบ้านต่างมาร่วมแสดงความยินดีเด็กๆวิ่งตามเธอด้วยความชื่นชมเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังใจและความเข้มแข็ง แม่มองลูกสาวยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางฝูงชนใบหน้าของเด็กหญิงวัย 12 ปีที่ครั้งหนึ่งเคยซ่อนความลับอันมืดมิด บัดนี้กลับเปล่งประกายด้วยความหวังและความฝันเธอไม่ได้เป็นเพียงเหยื่ออีกต่อไปแต่เป็นผู้รอดชีวิตที่พร้อมจะนำทางผู้อื่น ยามค่ำคืนนั้นมีนานั่งจ้องท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเธอเขียนในบันทึกว่า ชีวิตอาจเริ่มต้นจากความมืดแต่เราสามารถเลือกที่จะเดินไปหาความสว่างได้ รอยยิ้มของเธอในเวลานั้นคือคำตอบที่งดงามที่สุดลมเย็นยามเช้าโชยผ่านทุ่งข้าวเขียวขจีมีนาเดินเท้าเปล่าอยู่บนคันนาเสียงนกร้องประสานกับเสียงน้ำไหลจากลำคลองเธอหายใจลึกๆรู้สึกถึงอิสระที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนร่างเล็กที่ครั้งหนึ่งเคยสั่นด้วยความกลัวบัดนี้กลับเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ หลังจากได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดเรียงความมีนาเริ่มได้รับเชิญไปพูดในงานเล็กๆ ทั้งในโรงเรียนและชุมชนทุกครั้งที่เธอพูดเด็กๆ จะนั่งฟังด้วยตาเป็นประกาย เธอเล่าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าไม่มีใครควรเก็บความเจ็บปวดไว้ลำพังเรามีสิทธิ์พูดและเรามีสิทธิ์ได้รับการปกป้องคำพูดนั้นเหมือนจุดประกายไฟแห่งความกล้าให้หัวใจเล็กๆ อีกหลายดวง แม่ของมีนานั่งฟังอยู่ข้างเวทีทุกครั้งแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากงานหนักแต่สายตาที่มองลูกเต็มไปด้วยความภูมิใจ เธอรู้ดีว่าลูกสาวไม่ได้เป็นเพียงเด็กที่ผ่านความเจ็บปวดแต่เป็นเด็กที่ลุกขึ้นยืนและกลายเป็นความหวังของทั้งหมู่บ้าน เวลาผ่านไปฤดูกาลเปลี่ยนหมู่บ้านเล็กๆ นี้ก็เปลี่ยนตามเด็กๆ ได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขึ้นโรงเรียนจัดกิจกรรมให้ผู้ปกครองมาฟังเสียงลูกๆ เดือนละครั้งวัดกลายเป็นที่สำหรับพูดคุยและเยียวยาจิตใจผู้คนเริ่มเชื่อมโยงกันด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพียงด้วยสายเลือดหรือการอยู่ร่วมกัน วันหนึ่งมีนาได้รับจดหมายเชิญจากจังหวัดให้ไปแบ่งปันประสบการณ์ในเวทีเยาวชนระดับภูมิภาค เธอกำจดหมายไว้แน่นแล้ว หันไปบอกแม่ว่าแม่จ๋าหนูอยากเล่าให้คนทั้งโลกฟังว่าเด็กเล็ก ๆ ก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ แม่กอดลูกพร้อมทั้งหัวเราะและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงวันงานมีนาขึ้นเวทีด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอเล่าถึงความมืดที่เคยผ่านและแสงที่เธอเลือกจะเดินไปหาทุกคำพูดทำให้ผู้ฟังหลายร้อยคนเงียบกริบราวกับโลกทั้งใบหยุดฟังเสียงของเด็กหญิงคนหนึ่ง และเมื่อเธอพูดจบเสียงปรบมือดังก้องจนสะเทือนใจทุกคน คืนนั้นกลับถึงบ้านมีนามองดวงดาวเต็มฟ้าแล้วเขียนบันทึกว่า ชีวิตไม่เคยง่ายแต่ความเข้มแข็งเกิดขึ้นจากการไม่ยอมแพ้หากรอยยิ้มหนึ่งสามารถเปลี่ยนหัวใจคนได้หนูก็อยากยิ้มต่อไปจนกว่าทั้งโลกจะเชื่อในแสงสว่าง แสงจันทร์สาดลงบนหมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบหลังวันยาวนานบ้านแต่ละหลังปิดไฟเหลือเพียงเสียงจักจั่นร้องขับกล่อมธรรมชาติ มีนานั่งอยู่หน้าบ้านมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเธอเพิ่งกลับมาจากเวทีเยาวชนระดับภูมิภาคที่ซึ่งเธอได้เล่าเรื่องราวของตนเองต่อหน้าผู้คนหลายร้อยชีวิตเสียงปรบมือที่กึกก้องยังดังก้องอยู่ในหูและมันได้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล แม่ของมีนาเดินมานั่งข้างๆกุมมือเล็กๆไว้อย่างอบอุ่น ลูกทำได้แล้ว เธอกระซิบพร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอหนูไม่ได้เป็นเพียงลูกสาวของแม่อีกต่อไปแต่เป็นลูกสาวของหมู่บ้านนี้เป็นแสงที่ทุกคนรอคอย มีนายิ้มทั้งรอยยิ้มสดใสและจริงใจที่สุดตั้งแต่เกิดมา วันต่อมาโรงเรียนจัดพิธีต้อนรับมีนากลับบ้านครูใหญ่กล่าวต่อหน้านักเรียนและผู้ปกครองว่าเรื่องราวของมีนาสอนให้เราเข้าใจว่าแม้เด็กตัวเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เพียงแค่เราเปิดใจฟังเด็กๆปรบมือเพื่อนๆวิ่งมากอดเธอบางคนบอกว่าอยากเป็นครูเหมือนเธอบางคนบอกว่าจะไม่กลัวที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเองอีกต่อไป หมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยเงียบเหงาเพราะความลับมืดมิดบัดนี้กลายเป็นหมู่บ้านแห่งแสงสว่างทุกบ้านเริ่มมีการพูดคุยเปิดใจ และฟังเสียงลูกๆอย่างแท้จริงผู้ใหญ่บ้านตั้งกฎใหม่ว่าทุกเดือนจะต้องมีวันครอบครัวให้เด็กๆ และผู้ปกครองมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกการเงียบที่เคยทำร้ายบัดนี้ถูกแทนที่ด้วยการสื่อสารที่รักษาหัวใจ มีนาเริ่มเขียนหนังสือเล่มเล็กๆ ชื่อว่ารอยยิ้มหลังความมืด บันทึกทุกความรู้สึกความฝันและบทเรียนจากอดีต เธอตั้งใจว่าหนังสือเล่มนี้จะมอบให้กับเด็กทุกคนที่คิดว่าตัวเองอ่อนแอเพื่อบอกว่าพวกเขามีค่ามากกว่าที่คิด เมื่อฤดูร้อนมาถึงงานประจำปีของหมู่บ้านจัดขึ้นอีกครั้งผู้คนแต่งชุดพื้นเมืองมารวมตัวกันอย่างคึกคักบนเวทีมีนาถูกเชิญขึ้นไปกล่าวเปิดงานเธอก้าวขึ้นไปอย่างมั่นใจมองเห็นใบหน้าของผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความศรัทธา เธอกล่าวว่าหนูอยากให้หมู่บ้านของเราเป็นที่ที่เด็กทุกคนยิ้มได้อย่างแท้จริงไม่ใช่รอยยิ้มที่ปกปิดความเจ็บปวดแต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากหัวใจที่ปลอดภัยและได้รับความรักเสียงปรบมือดังก้องยาวนานทุกคนลุกขึ้นยืนพร้อมกันเพื่อยืนยันคำสัญญาที่จะปกป้องอนาคตของเด็กๆ คืนนั้นหลังงานเลี้ยงจบมีนากลับมาบ้านนั่งเขียนบันทึกหน้าใหม่ใต้แสงตะเกียงเธอเขียนว่า อดีตอาจเต็มไปด้วยความมืดแต่ความมืดนั้นไม่ใช่จุดจบมันเป็นเพียงทางผ่านที่จะพาเราไปหาความสว่างวันนี้หนูได้เรียนรู้แล้วว่ารอยยิ้มหนึ่งสามารถเปลี่ยนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้และวันหนึ่งรอยยิ้มนี้จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ แม่เดินเข้ามาอ่านบันทึกนั้นแล้วกอดลูกไว้แน่นน้ำตาไหลอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขแท้จริงเธอกระซิบว่าหนูคือแสงดาวที่แม่เฝ้ารอมาทั้งชีวิต แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างรอยยิ้มของมีนาสะท้อนกับแสงนั้นงดงามกว่าที่เคยเป็นรอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหน้ากากแต่บัดนี้คือรอยยิ้มแท้จริงที่ไม่เพียงส่องสว่างหัวใจของเธอและแม่แต่ยังส่องให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตื่นจากความมืดมิดและก้าวเดินไปสู่วันใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ส่องแสงแวววาวและนี่คือจุดจบของเรื่องราว จุดจบที่ไม่ใช่ความสิ้นสุดแต่คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเด็กหญิงวัย 12 ปีที่เคยเจ็บปวดแต่ลุกขึ้นมายืนอย่างเข้มแข็งและกลายเป็นตำนานของหมู่บ้านตลอดกาล